ทุกวันนี้เราทุกข์กับอะไร เราทุกข์กับสิ่งที่เรามีหรือทุกข์กับสิ่งที่เราไม่มี หรือทุกข์ทั้งสองอย่าง สิ่งที่มีก็ทุกข์ สิ่งที่ไม่มีก็ทุกข์ ทุกข์เพราะอยากได้ ไม่มีเงินก็ทุกข์เพราะอยากได้เงิน มีเงินก็ทุกข์ ทุกข์เพราะว่ากลัวมันหมด หรือไม่พอใช้ ทุกข์เพราะไม่พอใช้ มีตำแหน่งก็ทุกข์ กลัวเดี๋ยวจะถูกโยกย้าย กลัวจะถูกปลด มีแฟนก็ทุกข์ กลัวเดี๋ยวแฟนจะจากไป เดี๋ยวกลัวแฟนจะทิ้งเรา กลัวแฟนจะไปมีแฟนใหม่ ก็ทุกข์ มีเลิกก็ทุกข์ มีลูกก็ทุกข์ เดี๋ยวกลัวจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับลูก เดี๋ยวกลัวจะมีโรคภัยไข้เจ็บ เห็นลูกคนอื่นเขาตาย ก็เลยมาคิดถึงลูกของตนเองว่า เดี๋ยวเกิดลูกเราเป็นเหมือนลูกของคนอื่นเราจะทำอย่างไร ก็ทุกข์ขึ้นมาอีก เห็นไหม การมีลาภยศสรรเสริญมีสิ่งต่างๆในโลกนี้ มันจะให้ความทุกข์กับเรา และพวกที่ไม่มีก็ทุกข์เพราะอยากได้ เพราะไม่รู้ว่าการอยากได้มันได้สิ่งต่างๆมาแล้วมันทุกข์ ก็ยังอยากได้อยู่